อุปกรณ์ก็เป็นบังลันนะครับผมบังลันมีทั้งหมด 8 ลังนะครับผม เหยื่อก็เป็นหอยเชอรี่นะครับผมผสมไข่ไก่ หมักไว้1 คืนแล้วนะครับเนี่ยกลิ่นเริ่มออกแล้ว ยังไม่เคยลองดักดูนะครับหมายแบบนี้ ลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับผมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ดักช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็รอลุ้นพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยทีเดียวครับ ดักข้ามคืนไปเลย รอดูผลว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ คาดว่าปลาไหลก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสระที่ไม่เคยสูบเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาดูบังลันที่ดักไว้นะครับ ท่ามกลางฝนรินๆนะครับ <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกไปพักใจนะครับ ดักทิ้งไว้1 คืนกับ1 วันนะครับผม มาดู เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ในสระน้ำนะครับผม วันนี้หนักๆ อู้หนู โดนเข้าไปแล้วครับโดนเข้าไปแล้ว โดนเข้าไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะใหญ่ไหม อุ้ย โอ้ตายครับผม ตายครับผมอู้ดึง อู้ ยังใช้ได้อยู่ครับ ตายครับผม เห็นแต่หางครับผม เห็นแต่หาง <laughs>
อืม
โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ไม่ตายครับ อุ้ย ไปแล้วครับ ตัวหนึ่ง ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย โอ้ย อะไรนะ โดนเข้าไปอีกแล้วครับ โดนเข้าไปอีกแล้ว โดนเข้าไปอีกแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โดนเข้าไปอีกแล้ว ตัวเท่าๆกันเลยนะครับผม
อุ้ย
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ โอ้ เหลืองอร่ามเลยครับ โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย ตัวนี้ลำใหญ่ครับผม ไม่โดน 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 หมดเกลี้ยงเลย เหยื่อหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่เข้า ครับผม ได้มาสามตัวครับผม ตายตัวหนึ่ง นี่ถ้าเกิดว่าไปยก นี่ถ้าเกิดว่าไว้ 2 วันนะครับ เน่าเลยนะครับ กินไม่ได้เลยเนี่ย ก็ปลาไหลสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย